สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับแถลงการสำนักพระราชวังเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปตรวจพระวรกายณโรงพยาบาลศิริราชฉบับที่ 2ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินมาโรงพยาบาลศิริราชเพื่อให้คณะแพทย์ถวายการตรวจพระวรกายอย่างละเอียดนั้น คณะแพทย์ผู้ถวายการตรวจพระวรกายและถวายการตรวจด้วยเครื่องมือพิเศษได้รายงานในเบื้องต้นว่าอุณหภูมิพระวรกายการหายพระทัยและความดันพระโลหิตเป็นปกติ ผลการถวายตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่พระอุระมีรายงานว่าพระปัปผาสะหรือปอดเป็นปกติและการตรวจสภาวะการทำงานของพระหทัยอยู่ในเกณฑ์ปกติการตรวจพระหทัยด้วยคลื่นไฟฟ้าไม่ปรากฏว่ามีความเปลี่ยนแปลงเมื่อเปรียบเทียบกับการตรวจติดตามมาเป็นระยะ การตรวจพระกระเพาะอาหารโดยการส่องกล้องปรากฏว่ามีการอักเสบเล็กน้อยคณะแพทย์ได้รักษาโดยการถวายพระโอสถ ผลการตรวจพระโลหิตโดยวิธีการทั่วไปเป็นปกติไม่พบร่องรอยการอักเสบในระบบต่างๆของพระวรกาย สำหรับผลการตรวจพระโลหิตโดยวิธีพิเศษรวมทั้งการตรวจดูสภาวะทางโภชนาการและวิตามินคณะแพทย์มีความเห็นว่าเนื่องจากมีพระชนมายุมากแล้วทำให้เสวยพระกรยาหารได้ไม่เต็มที่จึงได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตถวายสารอาหารเพิ่มทางหลอดพระโลหิตเพื่อช่วยเสริมสร้างพระพลานามัยให้กลับสมบูรณ์ดังเดิมเร็วขึ้น คณะแพทย์จะถวายการตรวจพิเศษเพิ่มขึ้นและรายงานให้ทราบต่อไปจึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 วันนี้เวลา 16:30 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาไปทรงวางพานพุ่มและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณลานศิลปวัฒนธรรมถนนสายบุรีข้าราชการพ่อค้าและประชาชนจังหวัดปัตตานีร่วมกันบริจาคเงินสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงประสบนิกรชาวไทย ทรงสร้างความเจริญมั่นคงแก่พระราชอาณาจักรเป็นอเนกประการซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเป็นประธานเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อปี 2549 เวลา 16:37 น.เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีพระราชทานรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศประจำปี 2557 ในการนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาโดยเสด็จด้วยโอกาสนี้นายมูฮัมหมัดฮายีมูซอผู้ชนะเลิศการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศประจำปี 2556 เป็นผู้อัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีเทศบาลเมืองปัตตานีและสมาคมกอรีแห่งประเทศไทยจัดให้มีการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ชาวไทยมุสลิมเรียนรู้หลักธรรมคำสอนและปฏิบัติให้ถูกต้องตามพระคัมภีร์เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างพี่น้องมุสลิมด้วยกันและต่างศาสนิกเนื่องจากประชากรส่วนใหญ่ของจังหวัด80%นับถือศาสนาอิสลามปีนี้ผู้ชนะเลิศฝ่ายชายได้แก่นายวัฒนาอาบิดินผู้ชนะเลิศฝ่ายหญิงได้แก่นางนาตีปะมานาซียะการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับ 14 จังหวัดภาคใต้และระดับประเทศจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีซึ่งผู้ชนะจะเป็นผู้แทนเข้าร่วมงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยเพื่อหาผู้แทนมุสลิมไทยไปทดสอบและแข่งขันกอรีระหว่างประเทศต่อไป โอกาสนี้ทรงรับการสวดดูอาถวายพระพรจากผู้ทรงคุณวุฒิสำนักจุฬาราชมนตรีผู้แทนจุฬาราชมนตรีและผู้นำศาสนาอิสลามพร้อมกันนี้มีพระราชปฏิสันถานกับผู้นำศาสนาอิสลามและทอดพระเนตรสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ที่จัดแสดงภายในบริเวณมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาไปที่ทำการองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีพระราชทานโล่เกียรติคุณและเงินรางวัลแก่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดและอิหม่ามในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นประจำปี 2556 กระทรวงมหาดไทยได้จัดทำโครงการมอบรางวัลแก่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดและอิหม่ามในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นเป็นประจำทุกปีใน 3 ประเภทได้แก่ประเภทจังหวัดขนาดใหญ่ที่มีมัสยิด 101 มัสยิดขึ้นไปประเภทจังหวัดขนาดกลางมีมัสยิด 26-100 มัสยิดและประเภทจังหวัดขนาดเล็ก ในปี 2556 มีคณะกรรมการประจำจังหวัดได้รับคัดเลือกให้รับรางวัล 5 จังหวัดรวม 5 รางวัล และรางวัลดีเด่นกิตติมศักดิ์สำหรับคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดที่ได้รับรางวัลดีเด่นติดต่อกัน 3 ปีอีก 1 รางวัล ส่วนการคัดเลือกอิหม่ามที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นได้คัดเลือกจากทุกมัสยิดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้รับรางวัลที่ 1 2 และ 3 และรางวัลชมเชย 2 รางวัลจังหวัดละ 5 คน
แห่ง นายมะกาแมอิ นายมุกตามาโดยนายบูฮานไรมณียิงบาบูมาเราะ นายมหามะดือราโอ นาย
56 ในวันนี้
จากนั้นพระราชทานรางวัลแก่ผู้แทนโรงเรียนผู้บริหารโรงเรียนครูและนักเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้ประจำปี 2556 นับแต่ปี 2504 เป็นต้นมากระทรวงศึกษาธิการได้พัฒนาส่งเสริมสนับสนุนทั้งด้านวิชาการอาคารสื่อการเรียนการสอนของโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามมาอย่างต่อเนื่องจัดตั้งกองทุนวิทยาคารสงเคราะห์เพื่อให้เงินทุนยืมไปก่อสร้างอาคารเรียนโดยไม่เสียดอกเบี้ยจัดส่งครูไปช่วยสอนวิชาสามัญพัฒนาผู้บริหารโรงเรียนและครูผู้สอนรวมทั้งคัดเลือกโรงเรียนผู้บริหารโรงเรียนครูและนักเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้เข้ารับพระราชทานรางวัลเป็นประจำทุกปี ในการนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ผู้นำศาสนาอิสลามและผู้แทนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามในจังหวัดภาคใต้ความว่า ท่านทั้งหลายผู้ทำหน้าที่แนะนำสั่งสอนอิสลามิกบริษัทและให้การศึกษาอบรมเยาวชนจึงนับว่าเป็นผู้ทำงานเพื่อส่วนรวมโดยแท้และผลของการงานที่ทำก็คือประโยชน์ของประเทศชาติอย่างแท้จริง หวังว่าทุกท่านจะได้ภูมิใจยินดีในภารกิจที่ได้ปฏิบัติมาแล้วตั้งใจพยายามปรับปรุงพัฒนางานให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นเพื่อปลูกฝังสร้างเสริมบุคคลให้ถึงพร้อมด้วยความรู้และความดีเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมผู้สามารถสร้างสรรค์ความสุขและความเจริญมั่นคงให้แก่ชาติบ้านเมืองได้อย่างยั่งยืนสืบไป วันนี้เวลา 10 นาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าผลการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหาดทรายเพตำบลหนองเทาอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมโรงเรียนนี้เปิดสอนเมื่อปี 2520 ระดับก่อนประถมศึกษาถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 38 คนครูตชด 7 นายเนื่องจากเป็นโรงเรียนขนาดเล็กทำให้การดำเนินโครงการตามพระราชดำริในทุกด้านประสบผลสำเร็จดีครูตชดดูแลนักเรียนได้ทั่วถึงผลการเรียนอยู่ในเกณฑ์ดีเพราะส่งครูไปอบรมเพิ่มพูนทักษะตามโครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษาในช่วงปิดภาคเรียนประกอบกับน้อมนำแนวพระราชดำริที่ทรงแนะแนวทางไว้คือเน้นให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ซึ่งเป็นประโยชน์และต่อยอดให้เรียนวิชาอื่นๆได้ดีขึ้นกิจกรรมเด่นอีกด้านหนึ่งคือโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันสามารถจัดกิจกรรมปลูกพืชผักและเลี้ยงสัตว์มีผลผลิตเพียงพอบริโภคได้ตลอดทุกภาคการศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ให้ชุมชนได้ศึกษาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมีศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนมุกดาหารมาช่วยฝึกอาชีพเดือนละครั้งเช่นสอนเพาะเห็ดนางฟ้าและแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเพาะถั่วงอกคอนโดเป็นอาหารเพิ่มโปรตีนทำไม้กวาดดอกหญ้าไว้ใช้ในครัวเรือนและจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับชุมชนจะเป็นการบูรณาการระหว่างโรงเรียนชุมชนและส่วนราชการเกิดประโยชน์อย่างแท้จริง โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานและราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำสวนยางพาราและประมงน้ำจืด เนื่องจากที่ตั้งหมู่บ้านอยู่ริมแม่น้ำโขง มีรายได้เฉลี่ยครอบครัวละ 55,000 บาทต่อปี การนี้สมาชิกกลุ่มทอผ้าไหมกลุ่มแรกของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมนำผ้าไหมที่ทอพิเศษลายลูกแก้วสีเหลืองยาว 30 เมตร และสีฟ้ายาว 38 เมตร ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เพื่อให้ทรงเชิญไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เวลา 12:29 น.เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านปากห้วยม่วงตำบลนาเขอำเภอบ้านแพงทรงติดตามการดำเนินงานจัดการเรียนการสอนเปิดภาคเรียนเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาหลังจากมีพระราชดำรัสกับพลตำรวจโทอรรถชัยเกิดมงคลผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเมื่อวันที่ 2 มกราคมให้สำรวจพื้นที่จุดบอดที่ยังไม่มีการจัดการศึกษาจัดตั้งโรงเรียนจัดการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ในปีนี้ได้จัดตั้งรวม 18 แห่งและได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านปากห้วยม่วงเป็นแห่งแรกสอนตั้งแต่ชั้นปฐมวัยถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตามหลักสูตรขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 กระทรวงศึกษาธิการบูรณาการกับแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริทั้ง 8 โครงการมีนักเรียน 63 คนครูตำรวจตระเวนชายแดน 6 นายรวมถึงผู้ดูแลเด็กเล็ก ในการนี้มีพระราชดำริให้กรมชลประทานขุดสระน้ำพร้อมตั้งสถานีสูบน้ำขนาดเล็กเพื่อนำมาใช้ในภายในโรงเรียนและในโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันหลายหน่วยงานได้เข้าไปส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานส่งผลให้นักเรียนมีภาวะสุขภาพและโภชนาการอยู่ในเกณฑ์ปกติและเกิดการเรียนรู้ในด้านต่างๆได้แก่ระบบสหกรณ์และการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในครัวเรือนและจะเริ่มโครงการส่งเสริมการออมเฉลิมพระเกียรติในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา ปี 2558 โปรแกรมเพ้นรูปเพิ่มทักษะการใช้คอมพิวเตอร์การฝึกอาชีพให้แก่นักเรียนและกลุ่มแม่บ้านเพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นเช่นการทอเสื่อจากผือมาต่อยอดเป็นรองแก้วน้ำกระดาษกล่องกระดาษชำระและตะกร้า โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำผลิตภัณฑ์ต่างๆไปจำหน่ายที่ร้านภูฟ้าด้วย และทอดพระเนตรการจัดแสดงอาหารพื้นถิ่นได้แก่ข้าวโซยมีข้าวงาน้ำตาลและถั่วเป็นส่วนประกอบรวมถึงการแปรรูปข้าวโพดเป็นน้ำนมข้าวโพด ได้โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันปลูกพืชผักกล้วยมะละกอเลี้ยงกบเป็ดประมงและปลูกหม่อนเลี้ยงไหมปัจจุบันกำลังรอผลผลิตในรุ่นแรกและปรับเพิ่มพื้นที่ให้สามารถผลิตได้อย่างเพียงพอต่อไป โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานและผู้ป่วยเด็กที่ทรงรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์พร้อมกันนี้ทรงเยี่ยมราษฎรบ้านป่าห้วยม่วงซึ่งอพยพมาตั้งถิ่นฐานตั้งแต่ปี 2476 อยู่ติดชายฝั่งแม่น้ำโขงปัจจุบันมี 67 ครัวเรือน 314 คนประกอบอาชีพทำนาสวนยางพาราและประมงมีรายได้เฉลี่ยครัวเรือนละ 50,000 บาทต่อปี วันนี้เวลา 17:15 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปมณฑลพิธีท้องสนามหลวงทรงเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในงานมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาพระบรมราชินีนาถประจำปีพุทธศักราช 2557 ในการนี้ทรงเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะหน้าพระฉายาธิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและทรงกล่าวราชสดุดีถวายพระพร มูลนิธิ 5 ธันวามหาราชร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนทุกสาขาอาชีพจัดงานนี้ขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถรวมทั้งจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติต่างๆอาทิการแสดงดนตรีและมหรสพสมโภชพิธีอุปสมบทพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ถวายเป็นพระราชกุศลการจุดเทียนชัยถวายพระพรและถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ สำนักงานกิจการพิเศษกรมราชองครักษ์นะครับร่วมกับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กรมประมงกองทัพเรือและชาวประมงพื้นบ้านในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้สนองพระราชดำริจัดตั้งโครงการธนาคารปูม้าหัวหินขึ้นเพื่อเพิ่มลูกพันธุ์ปูม้าในธรรมชาติวันนี้จึงได้นำลูกพันธุ์ปูม้าที่ได้จากธนาคารปูม้าหัวหินและพันธุ์สัตว์น้ำอื่นๆปล่อยลงสู่ทะเลบริเวณชายหาดหน้าอาคารนาวีภิรมย์ 1อาทิแม่พันธุ์ปูม้าที่มีไข่นอกกระดองพันธุ์ปูม้าและลูกพันธุ์ปูม้า 7,500,000 ตัวและพันธุ์กุ้งกุลาดำ 500,000 ตัวเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 82 พรรษาและปลูกจิตสำนึกให้กับชาวประมงมีส่วนร่วมดูแลและบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากรประมงหน้าบ้านตนเองเป็นต้นแบบในการจัดทำธนาคารปูม้าให้แพร่หลายและเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำเพื่อเป็นแหล่งอาหารอย่างยั่งยืนต่อไป จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองลาไปก่อนครับสวัสดีครับ